มายแอนนัท
เย้ยเย้ยเย้ยรถคันใหม่นี่นาบันนี่
รถใหม่ที่ไหนนี่มันรถเก่าชายเกิลดูสินี่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะตั้งแต่ปีพศ1945เลยอ่ะไม่ใช่คศไม่ได้พูดผิด
โห มันดูเท่มากเลยนะเย้ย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 บันนี่เดี๋ยว
มันเท่อยู่แล้วนี่ชายเกิลเอาสีข้างชายเกิลไปถลอกกับผนังหน่อย <laughs>
เออตายตายตายโอ้ย โอ้เธอขับระวังฉันด้วยสิฉันอยู่ข้างขวาของเธอนะ
โอ้โหส่วนฉันอยู่ข้างซ้ายของเธอนะ นี่ทางนี้เราไม่เคยมาเลยแฮะชายเกิล
โอ้ยจริงด้วยนี่มันอุโมงค์ถึงอุโมงค์เลยนี่นา
เฮ้ยนั่นนะสิเราไปสำรวจโกดังนี้กันหน่อยไหม
เอ้ยก็ดีนะ เออ
เฮ้ย ตรงนี้เราไม่เคยมาเลยแฮะ
โอ้ ใช่ โอ้
เฮ้ย วันนี้มันโกดังลับ
นี่เราพลาดตรงนี้ไปได้ยังไงกันน่ะ
เอ้ยมีท่าเรือด้วยชายเกิล
โอ้ ไหนลองดูสิเปิดประตูได้ไหมเอ้ยเปิดได้ด้วย
เฮ้ยเปิดได้ด้วยแฮะ
ว้าวตรงนี้มันโกดังลับ
เออชายเกิลเธอออกไม่ได้แล้วเดินขังอ่ะ
ยายเข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วยปานี่เธอเปิดให้หน่อยเธอเปิดให้หน่อยถ้าฉันโดนขังอยู่ตรงนี้ฉันจะทำยังไงเนี่ยเอ๊ะ
ปิด ออกไม่ได้แล้วเปิดสิเปิด
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยเออเปิด <laughs> เธอติดไปกับประตูเลยเธอติดไปกับประตูเลย
ออกมาสิ ออกมาสิออกมาสิอ้าวออกได้เฉย งงเลย
ตรงนี้เหมือนเป็นบ้านส่วนตัวเลยนะบันนี่เป็นโกดังส่วนตัวน่ะ
ขโมย <laughs> ขโมยห่วงยาง จริงด้วยเราสามารถที่จะครอบครองได้เลยไหมตรงนี้เนี่ยซื้อเลยไหมชายเกิลรวยเนี่ย
ถ้าซื้อต้องใช้ยอดไลค์เท่าไหร่ละเนี่ย
ไม่รู้แฮะเอ๊ะตอนนี้เปิดไม่ได้ชายเกิลโกดังลับนี่มันลับจริงๆเลย ว้าว
เออข้างในมีอะไรหรือเปล่า
โกดังลับจริงด้วยนี่เปิดแล้วทะแด โอ้ยเราทำเป็นฐานทัพลับของเราได้เลยนะเนี่ย
ว้าวมันดูเจ๋งมากเลยนะเนี่ยฉันว่านะน่าจะไม่มีใครมาเท่าไหร่นะบนนี้น่ะ
ถ้าฉันว่าไม่ค่อยมีใครมาพลุกพล่านแถวนี้นะเราสามารถที่จะทำนู่นทำนี่ได้เลยโดยที่ไม่มีใครมาสนใจเรา
<laughs>
เนี่ยชายเกิลเธอหายไปไหนแล้วเนี่ย
แล้วเราจะทำอะไรนะฉันอยู่ข้างบน
นี่ทำอะไรดีนะเก็บไว้ก่อนตรงนี้นะเป็นพื้นที่ลับห้ามบอกใครเลยนะทุกคน
ใช่ตรงนี้ไม่มีใครรู้แม้แต่ชายเกิลกับบันนี่ก็เพิ่งจะรู้นี่แหละ
ใช่ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเกิดตรงเมื่อไหร่
เย้ เอ๊ะแล้วบันนี่เธอหายไปไหนเหรอ
ฉันก็พร้อมยังฉันว่าไปร้านลุงกันดีกว่าฉันหิวแล้วเนี่ยอย่ามาทะเลถลายนักเลยเร็ว
เอ๊ะบันนี่เธอออกไปข้างนอกแล้วเหรอฉันก็เดินเล่นอยู่ข้างในอยู่ตั้งนาน
ไปร้านลุงดีกว่าเห็นลุงบอกว่าวันนี้มีอะไรจะเซอร์ไพรส์เราด้วย
โอ้ลุงชอบมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเลยน่ะ
เย้งั้นเราไปหาอะไรอร่อยๆกินร้านลุงกันดีกว่านะทุกคนเนาะ
ไปกันเถอะ
กินอะไรอร่อย อร่อยและบันนี่รู้สึกมีความสุขจริงๆเลยไปกันว้าวสีข้างถลอก้สีข้างถลอกสีข้างถลอกสีข้างถลอกแง
เย โอ้ตาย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  โอ่้ฉันรู้สึกร้อน
แล้วเธอรู้สึกยังไงบ้าง
ร้อนแปลกๆร้อนทั้งหน้าเลยเนี่ย
เงี้ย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 
ไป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 เลยจ้า
ถึงแล้วร้านลุงเอ๊ะชายเกิลเมื่อกี้เธอไม่ได้ซ้อนอย่างนี้นี่นา
เออ
เธอนั่งตรงนี้ไม่ใช่เหรอตอนแรกอ่ะเนี่ยเธอนั่งแบบเนี้ย
ใช่น่ะพอดีเออมันเมื่อยนะฉันก็เปลี่ยนท่าบ้างอะไรบ้างฉันก็ก้าวข้ามขึ้นไปตอนที่เธอกำลังขี่อยู่น่ะ
อ๋อแต่ทำแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนมันอันตรายมากเลยชายเกิลทำอย่างนี้ไม่โอเคเลยนะ
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ทุกคนอย่าทำตามชายเก้านะ
ว่าแต่คุณลุงจะให้อะไรเราเนี่ยวันนี้ทุกคนเห็นคุณลุงบอกคุณลุงนัดเรามา
ชายเก้าว่าก็คงไม่พ้นไก่หรอกนะจากที่ดูแล้ว
อ้าวสวัสดีสวัสดีบันนี่ชายเกิลเป็นยังไงบ้างอ่ะเอ้ย ดีวันนี้ลุงเชิญบันนี่กับชายเกิลมาเนี่ยลุงจะให้ลองชิมผลผลิตชุดใหม่ของลุงอะนะมันคือเนื้อไก่อบแห้ง
เห็นไหมชายก็บอกแล้วก็ไม่พ้นไก่อยู่ดีนะแต่ว่าไก่สูตรใหม่ก็อาจจะดีก็ได้นะ
นะ ไอ้สูตรใหม่มันอาจจะอร่อยก็ได้นะเพราะว่าพลังชีวิตบันนี่เหลือแค่10
เออถ้าฉันตีเธอหนึ่งทีเธอจะตายไหมน่ะ
ไม่ตายเพราะชายเกิลตีไม่แรง
ตึง จริงด้วยน่ะ
เห็นไหมบันนี่บอกแล้ว <laughs> ช่วงนี้บันนี่เหมือนจะป่วยชายเกิลไม่รู้เป็นอะไรอ่ะสงสัยเป็นโควิดอ่ะ
โอ้จริงเหรอมันนี่
ไอ้บันนี่ล้อเล่นน่ะไอ้ ลุงเสกไก่ให้บันนี่แล้วไอ้ เธอรู้ได้ยังไงว่าลุงเสกไก่เนี่ยก็ลุงชอบเอาไก่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ตลอดเลยเนี่ยมันนี่กินหนุนนั้น โอ้อร่อยมากเลยแฮะแต่ว่าเผลอกินของชายเกิลไปด้วยอะลุงทำไงดีเนี่ย
นั่นสิเธอกินของฉันไปตัวหนึ่งเลยนะมันคือไก่อบแห้งที่ลุงโอ้แถมทิ้งกลิ่นไว้อีกต่างหาก
อร่อยมากเลยไก่อบแห้งเนี่ยชายเกิลปกติ
ฉันก็ไปอยู่กับลุงดีกว่าไม่อยู่กับบันนี่แหละ
ลุงทำไก่ยังไงเหรอลุงเอาไปย่างใช่ไหมอ๋อใช่ลุงเอาไปย่างแต่รอบนี้ลุงเอาไปอบแห้งอะนะเอาไปอบลมควันที่อุณหภูมิ70องศานานกว่า3วันอะนะเนื้อไก่ก็จะมาเด้งเด้งสู้ลิ้นหน่อยอร่อยเฉยอะนะ
โหยลุงอบ 3 วันมันยังไม่เน่าใช่ไหมนะลุง
โอ้ ว่าทำไมมันอร่อยจริงๆเลย โอ้ยอร่อยมากเลยนะไอ้ชายก็มันจะไปเด้าได้ยังไงแล้วก็ไก่ไปโดนความร้อนมันเหมือนการซูวีที่เอาไปต้มในน้ำร้อนอุณหภูมิต่ำอะนะ
เออ UV คืออะไรอะฉันก็ไม่รู้จักรู้จักแต่ UV น่ะ
อ่ายากเลยอย่างนี้ลุงขอไม่อธิบายต่อแล้วกันนะ ไอ้ว่าแต่วันนี้ลุงเชิญพวกเธอมาพอดีว่านี่ บริษัท corporation เขาจะเอาตัว ชื่ออะไรนะ Kissy Missy อะไรเนี่ยมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่า การที่เขาสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนจริงแค่ไหนพวกเธอรู้จักไหมเนี่ยไอ้ Kissy Missy เนี่ย
โอ้ฉันก็เหมือนรู้จักนะ เหมือนเคยเห็นอยู่ในเกม Huggy Wuggy Poppy Playtime น่ะ
บันนี่ก็เหมือนเคย ใช่ ถูก
เป็นตัวผู้หญิงผู้หญิงน่ารักน่ารักน่ะ
ใช่แล้วลุง ใช่ อันนั้นนะ mommy long leg
เอ๋ มันมี long leg ที่มันเป็นขายาวเหมือนมดตั้งหากล่ะ แมงมุมเหมือนมดน่ะ
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ไอ้นั่นแหละพวกเธอลองไปดูสิก็ทำเหมือนจริงมากเลยนะโอ้ยบันนี่อยากเห็นแล้วถ้าอย่างนั้นบันนี่ไปดูเลยละกันนะชายเกิลอยู่นี่ใช่ไหมอยู่กับลุงเบนนะ
เชก็ไปด้วยเชก็ไปด้วยเชก็อยากเห็นเหมือนกันบ๊ายบายนะลุง
บ๊ายบายว่าแต่บันนี่ไม่ลาลุงเลยนะ
เอาขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย ไป
เงี้ ย
โอ้รถลมโอ้รถเอียง
โอ้โหรถแรงรถแรงเงี้ยเอ๊ะ แต่ว่าเมื่อกี้ลุงบอกจับที่ไหนนะ
จัดที่สวนหรือเปล่าหรือตรง corporation ของด็อกเตอร์กันน่ะ
เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันเงี้ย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  โอ้นั่นไง
โอ้
โบกมือ bye bye อยู่ใช่จริงด้วยเงี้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 ย
โอ้
ว้าวเอ๊ะนี่มันด็อกเตอร์นี่
มัน เอ๊ะ จริงด้วย
สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันเป็น ยังไงดีล่ะฉันมีแฟนอีกคนหนึ่งงั้นก็ ฉันเป็นด็อกเตอร์ที่เป็นหมอนะรับงานมาจากพี่ชายฉันอีกทีจริงๆแล้วไม่ใช่ฉันโกหกนะคิจูเบเบคิจูตะลันล้านนะ
คิดตัวเบเบคิดตัวตะละหลานะ
ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกอันนี้ฉันจริงๆฉันรับหน้าที่มาจากพี่อีกทีนี่ตอนนี้บริษัท World Corporation นะเขาได้จัดแสดงหุ่นยนต์ตัวใหม่ชื่อเจ้า Kissy Missy นะทุกคนลองดูสิว่ามันเป็นยังไงเหมือนจริงหรือเปล่านะเอาคุณหมออย่างฉันเนี่ยให้พวกเธอไปฟรีๆเลยนะเอาไปเล่นที่บ้านมันไม่ทำร้ายไม่ทำอะไรพวกเธอเลยนะไม่เชื่อลองให้มันเดินดูสิเอาเจ้า Kissy Missy เดินเล่นได้ เห็นไหม
ฮะ
ไม่ทำอะไรเลยพวกเธอลองตีมันได้นะ
โอ้ยเดินเล่นที่บ้าน
ไอ้บันนี่ตีเองนี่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 
เดินเล่นที่บ้านแล้วได้ด้วยเหรอ
นี่ ไปเดินเล่นกับบันนี่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมมันไม่ทำอะไรหรอกกันฝากพวกเธอด้วยนะ <laughs> อ้าว
อ้าว
ด็อกเตอร์หายไปไหนแล้วเนี่ย
อ้าวหายสาบสูญอยู่ดีๆก็หายไป
เอ๊ะไปเดินกับบันนี่ที่บ้านดีกว่าเย้บันนี่ได้แล้วชายเกิลเอารถมอไซค์มาด้วยนะบันนี่จะเอาตัวนี้กลับบ้าน
โอ้เธอได้ของใหม่แล้วลืมของเก่าเลยนะ
<laughs> มาวางไว้หน้าบ้านชายเกิลละกัน
โอ้บันนี่เธอดูสิมันดูน่ารักมากเลยนะดูอ่อนหวานอ่อนโยนเหมาะกับเป็นผู้หญิงเหมาะกับฉันมากเลยมันควรมาอยู่ที่บ้านฉันแบบนี้แหละ
อันบันนี่ก็ให้ชายเกิลไปเลยว่าแต่ชายเกิลเอ๊ะคุณลุงด็อกเตอร์วันนี้มาแปลกๆนะอยู่ๆก็ให้ของอะไรเรามาฟรีๆอีกแล้วนะบันนี่ว่ามันต้องมีอะไรทำแม่งทำแม่งแฮะ แต่ว่าเจอแบบนี้แล้วน่ารักน่ารักบันนี่ว่าคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกใช่ไหมทุกคน
ใช่เชคก็ว่างั้นแหละดูสิมันอาจจะน่ารักแถมลำไทยอยู่ด้วยเธอดูสิแฮะมันกำลัง
ลำไทยด้วยเหรอเฮ้ยลำไทย
เต็ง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 
เต็ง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 
เอ๊ะ
เต็งเต็ง
เออทำไม เออบันนี่ อยู่ดีมันขยายไซส์นะมันเกิดอะไรขึ้น
มันอาจจะมีวิวัฒนาการที่ใหญ่ขึ้นมาก็ได้นะบันนี่ว่า เอาไปคืนไหมชายเกิลเอาไปคืนดีกว่า ชายเกิลหยิบไปคืนกันไหม
ใช่ใช่ก็ว่างั้นนะเธอดูปากมันสิฉันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนะตอนแรกมัน น้ำลายใหญ่ยืดเยืดยืดยัดด้วยนะ
ช่วยถือหน่อยมันหนักมากเลยฉันว่าไปคืนด็อกเตอร์เถอะ
ช่วยถือโอเคโอเคโอเคช่วยถือ
อีกไปแล้วว่าทำไงดีอ่ะ โอ้บันนี่ทนแรงมันไม่ไหวเลยโอ้เข้ามาเรื่อยๆก็เป็นแผนของด็อกเตอร์อีกแล้วล่ะเนี่ย
นั่นนะสิเราโดนหลอกซ้ำหลอกซ้อนนะ
ทุกคนเราจะจัดการกับด็อกเตอร์ยังไงดีเนี่ย
ช่วยกันคอมเมนต์บอกชายเกิลกับบันนี่หน่อยนะ